พออย่างงี้แม่งไม่มีแรง
เอ่อสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมมาอัดสดให้ดูแบบเช่นเคยครับวันนี้มันเป็นรายการแข่งที่ผมมาแข่งกับน้องสายฟ้าแล้วก็ อันนี้เป็นพี่เป็นเออก็ชื่ออันนี้มันเป็นบอลสตาร์เก่านะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ เอาละเกมเริ่มแล้วเดี๋ยวมาดูดับตัวนะครับ
แบน
แบน
แบนกูโรสครับ
ซากุโรน
เอาตอนนี้ผมเจอว่าแบนกูโรเหรอ
เพราะว่ามันจะอาจจะหยิบกูโรกูโรสไม่ยากไง
อ๋อ
ถ้าได้ถ้าเราได้ลูคาบ้าก็
ทุกคนเสียงมันจะเป็นอัดสดนะก็ลองฟังกันดู
ไม่ต้องเจอ
เรากาเซนโดน่าจะโหดปะ
กอนและเซนโดเหรอ
อ่ะเดี๋ยว เอาไปดู
โดนลุกเขาว่าแบนไป อ๋อนี่เป็นพลิกเดียว
เอา
อีกแรกเลือกอะไรครับ
อืม
นับดิ
ให้เลือกตัวอะไร
แว่นแตก
ไม่รู้อ่ะ
เอาเลยก็ได้ไม่แตกก็ได้
เมื่อไหร่ก็ได้
นั่นแต่ก่อน
แต่กูว่าก่อนแล้วน่าจะดี
เฮ้ยแต่พอเป็น
การเล่นเล่นเรียวตะได้ป่ะ
พอเป็นแบบว่าแบรนด์เดียวแม่งพอแบรนด์กูโรส
เอออาจกูว่าก่อนแล้วน่าจะดีก่อนแต่ว่า อันนี้ได้แหละ
พี่เล่นเรียวตะได้ป่ะ
เอา
เล่นนี่ป่ะเรียวตะโอดะป่ะ
จินเหรอ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรียวตะ
ฟูจิมะโอดะก็ได้ฟูจิมะโอดะเลย
มี
ใครเล่นฟูจิมะ
พี่กันครับ
ไม่พี่
ที่การเล่นฟูจิมะพี่
จัดไป
ไหวปะ ไป
ไหวไหวพร้อมชนะแล้ว
ไป เออ
ชนะเลยเหรอวะ
เออผมตักแล้วพี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้แข่งเลย
คอมคอม
เฮ้ยตบได้เปล่าตบได้เปล่า
ไอ้เหี้ยกูตบไม่เป็นนะ <laughs>
ตบได้เปล่า
เอาละพ่อคาชาจูเนียร์สวิงแมน
ไม่ได้เล่นเลยช่วงเนี้ย เธอผม พี่ตบไม่ได้สายฟ้าต้องช่วยแล้วนะครับผม
มา
ลองดูพี่
ตบเร็วพี่ตบเร็ว
ลุกเขาว่าหนึ่งระระบาดแน่ๆร่างแอดวานซ์
อันนี้คือสอบมันตบเร็วขึ้นปะ
เร็วขึ้น
ใช่เร็วขึ้นดิ
โอเคทุกคนมันเป็นคลิป
สอบตบจังหวะไหนไป
มันเป็นคลิปอัด
มันแบบ
ตบจังหวะ
สดนะครับผมผมผมก็จะคุยในดิสนะครับมันเป็นการคุยทุกคนก็ดูไปแล้ว
จังหวะหนึ่งครึ่งอ่ะจังหวะหนึ่งครึ่งจังหวะหนึ่งครึ่ง
ไม่เอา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 แอนิเมชันดิ
กันนะครับ คลิปนี้ มันเป็นคลิปอัดสดครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้พากนะครับจะเล่นไปเรื่อยๆฟังเสียงไป
ไปไปเอาแอนิเมชันไปเร็วตบสองเลยเร็ว
มา
หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งตบจังหวะหนึ่งครึ่ง
เอา แอนิเมชันนี่ท่าไหนแบบ
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
ตบสองหนึ่ง
อย่าโลกอย่าโลก
ได้เลย
แต่ไม่โดนทีหนึ่งหน่อยลูกไม่โดน
เอาแล้ว
เฮ้ยแหลกว่ะ
โอเค
อันใจปล่อยได้ปล่อยเลยครับพี่กัน
ได้ครับสวยโล่งด้วย
เฮ้ยร้ายอยู่อันนี้
เออกระตุกอ่ะหนึ่งที พี่มาเอานี่เลยพี่ทีมมันไปดูเขาว่าให้
เขาไม่เล่นสกีนะโหไม่ลง
โอเคสวยรีบาวพี่รีบาวโอเค
สวย
โอเคสวยพี่อุ้ย อย่าใส่ใจพี่อย่าใส่ใจ
เรียบร้อยไหมอืม
โอเค
โดนเลยครับโดน
พี่ไม่ได้เอาลายเสียงเชียร์มาเด็
ไม่เป็นไรพี่ขอเสียงเชียร์ไม่จำเป็น
เฮ้ย
ขอเสียงเชียร์ไม่จำเป็น
โอเคแล้วอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีอะไรละ
โอ้โหทำไมไม่ติดอ่ะ
อย่างนี้ไม่มีอะไรละ
เฮ้ยไม่ลง sorry
ไม่ลงครับไป สวย
สวยงาม สกอร์ไหลครับทุกคนอันนี้
แล้วก็ไหน
สกอร์ไหล แต่รู้เขาว่าร่างแอดวานซ์มาเมื่อไหร่สงสัยมีเหนื่อย
แต่ตอนนี้ลูกาว่าจะมาแล้วพี่ลูกาว่ามาแล้ว
ลงลูกนี้ลงละ
กันแน่ๆแค่ร่างหนึ่งนี่ยังเร็วเร็วจัด
ลูกามาแล้ว
มันไม่ทันอ่ะ ต้องตก
โซนยากอะเนาะ พี่พี่กายปล่อยบอลเลยพี่
ๆได้พี่แต่มันไม่ลงครับพี่
โอเค อุ้ย พอเช่ร้ายอ่ะ
เรียบร้อย steal หนึ่ง
นี่ปอร์เช่ตัวจริงนะ
เรียบร้อยไหมไม่ลง
ไม่ลงไม่ลงพอเช่
เฮ้ย
โอเค เจอกันครับทุกคน กาลัดเก้า
วิ
ไม่ลงตรงที่ตรงเนี้ย
กาลัดเก้าโอเค
ดีครับเนอะ
สวยครับ
ลงอีกแล้วสวย
โอเค
สองเซนเตอร์นี่มันเล่นด้วยสบายจริงๆ ที่ดูขวา ฟูจิมะผมใส่รูนตกมาทุกคน
โหโทษว่ะ พี่ไปดักขวาย
อืม
โดนเลยนะ
ร้ายอยู่ร้ายอยู่
สัตว์แม่งดังกลางด้วย
ลงแล้วพี่ลงแล้ว
ลงเหรอลูกนี้ลงเหรอ
มีพี่ลงนะลูกนี้พี่ลงนะพี่
ใช่เรื่องนี้
แต่ไป
สองลูกแล้ว
พี่ลงแล้ว
ไม่รู้นะมันสแต็กครับทุกคนเขานับกันเป็น
ไม่รู้ โอเค
<laughs> ถ้าถ้าลูกไหนลงบอกนะแสงเขียวมาแล้ว
ได้ได้ได้
โดนตบนะ
เฮ้ย
หลอกหลอกหลอกไม่ไม่ลงหรอก
อุ๊ยโอเคสวยพี่ ไปฟูจิมะรีบาวพี่
ตัดบอลตัดบอล
<laughs> แต่มาไม่ยอมดี
เด้งใส่
โอ้โหเดินฝ่ามือ
โอเค
เด้งกลับไปอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
ไม่เป็นไรพี่สวยแล้ว
ตอนสามแต้มไว้พี่ทันนะจินอ่ะ ผมตบไม่ค่อยแน่นด้วยนะแต้มอ่ะ
พี่การปล่อยเลยพี่
บอกเลยทันนะ
โอ้โห สวยสวยสวยไม่ต้องสนใจแสงเขียวมากสกอร์นำอยู่ พอเป็นพอเป็นแสงเขียวทีไร
เงียนติเนี้ย
อยากจะอยากจะรีบๆได้ทุกที
สวยครับ
ผมมีอันติผมมีอันติ
เกือบลง
เล่นพลาดเยอะเล่นพลาดเยอะ
พี่ต่ายเอาแต่งเขียวหมดนะเอาผมมีอันติ สวยตายสวยอีกที
ไป
สวย
โดนไม่น่าโดน
แตกไหมไม่แตก
ไม่แตกเพราะไม่ได้ใส่เสียงเชียร์มา
พี่ต้องเอาอีกรอบหนึ่งอ่ะพี่ต้องเตี้ยนเหรอ
เยี่ยไม่ทัน
โอ้โหล่างหนึ่งนี่มันปิ้วไหวจริง
ลองดูหรอไอ้นั่นไปโดนไปโซนโซนไปได้อยู่ไม่เสียสามน่าจะไหว
สวยพี่สวย
โอ้โห มันแสงหมดพอดี
เฮ้ยสามหมด
สวย ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นำสี่แต้ม โอ้โหมันเร็วเหลือเกินรู้เพราะว่า
ยิงไม่ทันเว้ยเฮีย
พี่ใช้ขวาดิไอ้ตัวลูกว่า
นี่ถ้าร่างสอบถ้าร่างแอดวานซ์มันจะทำอะไรได้อีกอะ
ตามได้อยู่
อืม
คือยังไงนะยังไงนะ
ไม่แต่ว่า
ร่างแอดวานซ์มันจะทำอะไรกว่านี้ได้อีกเหรอ
เนี่ย ใช่ไหม
สวย เฮ้ย
เพราะล่างมันไม่ปล่อย
อืม
<laughs>
แต่มันไม่ค่อยกดปล่อยไว้ปะนานๆทีอ่ะ มันต้องแบบชัวร์ว่ามันโล่ง
ขวาป่ะล่ะพี่ แล้วก็พี่ตบหนึ่งไปแต่ผมตบสองจะลองปะ
สวยแต่โจ
สวยพี่โอเค อุ้ย
โอ้โห ฮึบ
โอเค
ขวาวะ
เกือบแล้วเกือบแล้วไม่เป็นไร
ช้าไปว่ะ
นิดนึงนิดนึง
ลง
อุ้ย โอเค
เฮ้ย
จริงๆมันก็จะกดหลอกส่งนะแต่มันกดไม่ติด
แล้วลงด้วย
มีอตินะมีมีอติมีอติ
กินไปซ้ายแล้วอุ้ยสวยทำไมร้าย
โอเค
ลุ้นตัดบอลลุ้นตัดบอล
มีอันติใช่ไหมจัดไป
โดนแน่
พี่มีแสงเขียว
ไอ้เฮียจุนมึงไม่ออกมาเหรอ
ไอโซ่ไปรอชูไป
ไม่ลงอ่ะ
นี่ไง
เอ้า
สวย
โอ
เฮ้ย
้
แม่มึงตั้งใจปะเนี่ย
จุดร้ายอยู่
มึงมึงตั้งใจแล้วมึงรีไม่ทันไอ้สัตว์บอกกูที
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ที่อันติโดนถ้าหักขาโวไม่ได้โดนพี่ แทกเขียวไป
เพราะว่าสติลนะครับพี่
สวยครับสวย
ไม่ลงครับ
สวยอุ้ย
ลงไม่ดี
อืม
ลงไหม
นี่ลงพี่ฝากหน่อย
โอเค
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมไม่ได้
เกมกากพี่เกมกาก ไป สวย
โอ้โห
โอเค
เฮ้ยเล่นเล่นอันติครับเล่นแบบวัดแปลว่าพี่อันติวัด ไม่แพ้ ยังไงก็ไม่แพ้
จะโดนติวหรือเปล่า
นี่ก็ก็นี่หน่อยมันไม่น่า
ใครมีอันติ
ไม่ผม
ก็มี
พี่กอฟก็มีแต่กูจะมีแล้วนะ จ่ายจ่ายผมหน่อยจ่ายผมหน่อย เดี๋ยวพี่เล่น
สวยปะ
ไม่ลงไม่ลงพี่เออจบ
เฮ้ย รายกาด
มีสำคัญพอ
ตึงมือทุกคนต้องขอโทษด้วยสำหรับเกมแรก
ไม่คือเมื่อกี้ถ้าเกิดพี่จ่ายวนกับผมใช่ไหมผมจะมีอันติพี่แล้วพี่ไม่ยอมจ่ายให้ผมว่า
เออ
คือผมจ่ายอีกหนึ่งทีผมจะมีอันติ
รูนยังเรียกได้ว่าจัดยังไม่ดีเท่าไหร่นี่ยังไม่ได้ใส่รูน steel เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงบล็อกแอนแคสกูรู้นั้นได้ไงวะ
อืมโอเคทุกคน
มึงทำกูอึ้งเลย
เนี่ยครับเกมแรกก็เป็น
ได้ ได้ได้
เอ็ม วี พี ของน้องสายฟ้าไปนะเล่นดีมาก thank you มาก เดี๋ยวดูมีมีสามเกมใช่ไหม
เหี้ยสายฟ้าแบกว่ะ
โบ
มาสเม็กซี่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะสลับยังไงครับ
โบสามโบสามโบสาม
มา
จะได้ลงหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปครับ
มันมาครับผม
มีมีไฟ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่
เอาครับทุกคน
entertain คนดูนะที่รู้อยู่แล้วว่าทันเดอร์ยิงไม่ลงแล้วก็จบได้พี่ไง
อืม <laughs>
เออ
โอเค
ดีปะ
คลิปที่ลูกสำคัญพอลูกเดียวจบ
ใครลงเอามาปะ
แล้วพี่มีอันติพี่ไม่ยอมใช้
โอเคทุกคนมาต่อเกมสองครับฝั่งตรงข้ามแบนลูกเขาว่าก่อนเป็น first pick เราแบนอะไรดี
เฮ้ยเอาไปว่าเลย
เราจะแบนอะไร
เขาไม่เล่นมีอย่างงี้หรอก
เหนื่อยอยู่ ไม่กูรู้นะ
คิดว่านะเออกูร้อนไหม
จัดไป โหวตแบนสกูโล้นไปครับทุกคนเกมสอง
เล่นมี่ก็โดนเลยนะ
เราจะเล่นอะไรพอแล้วหรอพอแล้วเซนโด
อืม
ไป เดี๋ยวได้อยู่ การเลือกเลยพี่
อี เค กับดำใช่ไหม
ก็ได้หมดอ่ะพี่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนพี่ว่าฝั่งนู้นได้อะไร
เอาอีกแล้ว อย่างนี้ใครดีอ่ะ
อีเคมัน
แต่งี้เอาอะไร
เอาดำเหรอ
เอาดำเอาดำก็ได้พี่ดำมาเก็บบอล
หรือ
เอาดำดีกว่านะ
ไม่ ไม่นำก็ อี เค อ่ะทั้งตัวได้หมด
ใช่ไม่ดำก็อีเคแต่ว่าผมว่า
เอาปิดตายจินไปเลยแล้วก็รอ
เอาดำดีกว่าครับ
ดำเนี่ยอะ
เอาดำก็ได้พี่
เพราะว่ามันน่าจะได้เก็บบอลบ่อยอยู่อ่ะบางทีมันเดาถูก
ได้
ไปน่าจะกันสวาได้อยู่
เอาตบตบห้าตบตรงนี้ห้า ที่เซตไว้ อ่า
พี่ก็ รอโดดแค่สองอะไรจริงหนึ่งเยี่ยลบคน
จัดไป
ไม่น่าลงเร็ว
หน้าที่เราคือการจินกับลูกว่าที่ขับถอยมาเป็นจิ้น
ได้พี่แค่ถอยนะถ้าเกิดมันไปข้างนึงมันจ่ายนะโดนนะ
เรารูนเมียหงีมาเรายังไม่ได้เซตรูนดำเลย
เอาให้มันติดถ้ามันติดสติลว่าได้อยู่พี่
มันยังยิงสามไม่ได้ไม่มีรูนไม่มี ไม่ได้ไม่ใส่รูนเลยยังไม่ได้เซตรูนดำคือดำเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเหรียญป่ะเล่นไปสองเกม
แอบ ดู stream ปะเนี่ยอีกทีเนี่ยอย่ารู้นะ กันนะสามแต้มอ่ะ
<laughs>
เล่นดำไปสองเกมอ่ะทั้งชีวิตอ่ะ
พี่ดึง อ่าไปครับ
อืม อ่ะนำไปก่อนแล้ว หน้าที่เราไม่มีอะไรครับดูจินอย่างเดียว
ตบหนึ่งเลยนะตอนเนอร์
เฮ้ย
อะไรพี่
ติดไปเลยพี่ติดไปเลย เอาหลังเนี่ย
สวย
ไป
โอเวอร์ไปหนึ่งลูกครับ
สวยพี่สวย
ขยับตัวเบี้ยวไปหน่อย
นิดนึง
โอ้โหลูกว่ามันเร็วใช้ได้
ไม่ลงนะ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 
อ๋อลูกนี้ลูกแรกไม่ลง เฮ้ยตัวตัว อืมเขาเดาสองนะ เขาเดาสอง <laughs> เขินเลย
ถ้าลูกไหนมันลงระวัง
ติดติดลูกแรกอยู่เบี้ยว เล่นผู้เล่นเกมรับนานๆทีทุกคน
สวยตันเดอร์สวย
โอ้วิ่งเร็วจัดๆเรียบร้อยครับไม่น่าลงอยู่แล้ว
โอ้ยเฮียโดน
เฮ้ย
โทษเลยนะ
เดี๋ยวเราตบคลิปให้
ดูเขาว่าหนึ่งทิปสวยตรงนี้
เขาว่าทีนี้เฮียไม่ได้อะไร
ลงไหม
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อุ้ยโอ้โหกระเด็นอย่างนี้ เก็บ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 ดำเก็บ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  สวยเลย เฮ้ย
อุ้ย
เกินไป
เกินไปเปล่า
จานดังมาแล้ว
เอาแล้วเดาสองโอ้โห
สองสองสวย
ไอ้เหี้ยเร็วเกินไอ้ช้าเกินไอ้สัตว์
เดาถูก เดาถูกอยู่
ช้า ตบไงวะ
ความจริง
โอ้ยอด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 นึกว่าไม่ลงอีกนึกว่าปิ้นปิ้น
เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันช้าเกินว่ะไม่
อุ้ยดูสติลมิยางิทำงาน
สวยสวยพี่
นี่เออรูรูเมียงหนีใช้ได้อยู่
เรียบร้อยเดาอีกแล้วครับ เล่นเป่ายิงฉุบกันอยู่นะเซนโดกับเซนเตอร์
กูเล่นแล้วมั้ง
เดี๋ยวดูมิยางิมา ทุกคนผมเล่นดำแค่สองเกมครับเฮ้ยหลายกาด
เฮ้ย
สวยแล้ว
ดูทำไมโดนเดาสองถูกแล้วตรงนี้ โอ้โหโล่งจ้าสวยงาม
เดี๋ยวบอดี้
ตอนแรกมันยืนเกะกะนะไม่ต้องกดสกรีนมันก็เกะกะอยู่แล้ว
ยืนยืน
<laughs> หนึ่งแล้วสวยแล้ว
หื ม
อยากลองตบสองก็ดูให้ถ้าถ้า
อยากลองตบสองเหรอ
เออ ก็มันติดใจลูกนั้นมันตบไม่โดนถ้าเมื่อกี้โดนอ่ะจะเหลือเรา
ข้างในแบบเดือดจัดๆมีอันตีนะถ้าเอาเงาอ่ะไฟ
นึกว่ามันจะทำ
ก็เหอะไม่ถูกระยะน่าจะจูบมาอยู่แล้ว
ดูมือได้อะพี่ลูกเนี้ย
สองลูกเราไประวังมันยิงสแต็กตรงที่นั่นนะมันยิง
ปล่อยเงา ถ้าจะเอาเงาบอก
ไม่ลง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 
ส่งไหม
โอเค
ไฟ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 ระวังมันมันควิก
ไปถ้า
อะไรนะ
เงาเงาก็ส่งมาให้อันตีได้
ระวังระวัง ตรงสแต็กอะแค่ตรงแค่ตรงแค่ตรงมันตีเลย ฝากช่วยดูหน่อยระวังมันควิกแตก
เฮ้ย
โอ้โห
ยา
ลง
โอเคเนี่ยคุยแสงไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ระวังไอ้กินสามสองแต้มไม่เป็นไรสองแต้มเราเราเอาได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ดูแล้วมันน่าจะกันได้
โดนแล้วลูกนี้โอ้โหเก็บไม่ทัน
เดี๋ยวตบสองให้
อืม
ลูกนี้มันไม่มีสแต็ก
เฮ้ย
ไว้
โอ้โหท่านี้มันหน่วง
มันเร็วขึ้นป่ะวะ
เนี่ยพอไกล พอไกลมันจะขึ้นเป็นเด็ก
<laughs> ไปเอาอันติปะเก็บบอลให้ดีเผื่อโดนตบ
ลงมาพี่มาเลยพี่
สวย
พอไกลแล้วมันจะอะไรก็
ได้อยู่ ได้อยู่
ไม่พอพอ
อะไรนะ
พออันติเราเขาว่าไกลแล้วมันทำไมมันจะเร็วขึ้นใช่
ใช่มันคนละจังหวะเนี่ย
เฮ้ย
ว่าแล้วว่าเมื่อกี้มันมันโอ้ยควย
อุ้ยอันนี้ทะลึ่งนะเนี่ยเนี่ย
พี่อันติก็ได้พี่
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อันติดเลยก็ได้พี่
รอข้างหลังแล้วเพื่อนรอข้างหลังแล้ว หน้าตามันไม่น่าเล่นบาสต่อได้แล้วอ่ะดำอ่ะ ทั้งเรื่องไม่ได้ลงเลยฮะ โอ้โห
อืมโดนนะโดนนะโดนนะ
จินนั่นอืม
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมเก็บบอลช่วยทีมไม่ค่อยได้อ่ะ เอ้าล้มเฉย
สวย
ทำไมจอยมันแบบขยับเองอ่ะ
อย่าโดนสามบอล อย่าโดนสามบอลอย่าโดนสามบอลโดนสองแต้มไม่ได้สบาย
จินยังไม่ยิงครับ ตบทีนึง โอ้โหถ้าหยอด
พี่เดี๋ยวศพเร็วไม่เป็นไร
แต่ว่าตบช้าตลอดนะ
นะ โอเค
ผมชอบตบไว
ลงไหมโอ้ลง
ตรงนั้น
อย่าโดนสามบอลพี่
พยายามอยู่ <laughs> วิ่งเลยลูกแรก
มาติดติดสามสองแต้มก่อน สองแต้มไว้ใจ
เขาพยายามจะเล่นสามเขามีอันติหรือว่าอะไร จ้าเอ๋
โอเค
ดูไม่ยังหนีทำงาน
ไอ้เหี้ย
<laughs> รูนก็ไม่ได้จัดทุกคน
ตึงเฉยเลยว่ะ
คือ ผมต้องบอกคนดูก่อนว่าน้องๆชวนมาผมถามว่าแข่งกี่โมงน้องๆชวนมาคือคือชวนเข้ามาห้องแข่งเลย
ถึงว่าผมเองแหละ
อืม ก็
ตึงเลย
ความความ
คือไม่รู้ไม่ได้เตรียมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ความผิดพี่ไปครับเป็นนักแข่งไม่ยอมไม่ยอมดูตารางเวลาเอง
อืม
ไปเลย
<laughs> โอ้
อะไรเกี่ยว
ไม่คือ
ไม่ใช่ ถามแล้วอะไรกล้าถามว่ากี่โมงบอกไม่รู้
ไม่ผมไม่ได้แข่งผมไม่ได้แข่งแต่ว่าผม
ไม่ก็ถามแล้วว่ากี่โมง บอกไม่รู้ เอามาดิเดี๋ยวถามให้เดี๋ยวไว้
โอเคก็
คิดเลยในห้องนู้น
โอเคครับขอบคุณครับเอ๊ะอันนี้คือแข่งอีกคนไหน
นี่แหละทุกคนเกมที่สอง เป็นไงบ้างทุกคนก็นี่เป็นการแข่งขันที่มาจับกลุ่มเล่นกันนะครับมันเป็นรายการเอ่อ คือเป็นรายการชื่อว่ารายการ ก็อตจินโซจิโร่ทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นรายการถ้วยจินนั่นแหละซึ่งก็มีผู้เล่นที่แบบว่ามาเล่นกันสนุกสนุกหลายคนนะครับ ก็ได้มีโอกาสเล่นกับน้องสายฟ้า พอนสตาร์สเม็กซี่แล้วก็ไลก้าแล้วก็อยู่ ดับเบิลยู ดี ก็คือเอานักแข่งมารวมตัวเล่นกันสนุกสนุกนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็คลิปสดมันอย่างที่บอกมันไม่มีการ entertain อะไรนะแต่ว่าความสนุกของมันเนี่ยก็อยู่ที่การที่ทุกคนได้ดูการแข่งขันสดๆการคุยกันสดๆว่าจัดตัวเลือกทีมยังไงตอนเล่นเล่นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหวังว่าจะชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปครับ